สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า วันนี้ทางร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ปิดการขาย หนึ่ง คันนะคะ เป็นโครงกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง นะคะ คันนี้นะคะจะส่งให้ลูกค้าบ้านธรรมโรงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้ามาสั่งซื้อที่ร้านแล้วก็ให้จัดส่งที่บ้านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรานะคะสำหรับโครงกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง ที่ร้านเรายังมีอีกคันหนึ่งนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ เบญจวรรณนะคะ ร้านเราอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แวะมาดูแวะมาชมสินค้ากันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะปิดการขาย หนึ่ง คันนะคะ โครงกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสอง นะคะ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ